ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ฝันที่เป็นจริงสามราศี โชคลาภลอยเด่น เตรียมไปขึ้นเงินล้าน มีทรัพย์สินทวีคูณ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม การงาน สัปดาห์นี้มีเรื่องของการงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การเอาใจใส่ทุกอย่างจะทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แถมความโชคดีก็มาเยือน หลังจากนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังกับสิ่งที่ทำอยู่ จะสามารถขยับขยายธุรกิจการค้าการขายไปได้ดี การเงินมีโชคดีเข้ามาตลอด แถมมีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ มีคนโอนเงินเข้ามาตลอด เลขมงคลประจำสัปดาห์จะให้โชคแก่ท่าน หลังจากนี้จะมั่งคั่งร่ำรวย ด้านสุขภาพนั้นมักจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ การปวดเมื่อย แขน ขา หลัง หรือบ่าไหล่ ต้องการพักผ่อนให้มากๆ ด้านความรัก คนโสด เดินทางพบรักแท้ ส่วนคนมีคู่ รักกันดี อันดับสอง ชาวราศีเมษ ดวงการงาน การเดินทางกระทันหัน คุณอาจจะต้องเร่งรีบ ดังนั้น วางแผนการเดินทาง หรือการทำงานให้ดี นอกเหนือจากนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ ทำให้งานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจสาขาอีกด้วย เพราะช่วงนี้ดวงปัง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา ส่วนการเงิน คุณอาจจะต้องวางแผนให้ดี ช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมา มีเงินเข้ามาอย่างจำนวนมหาศาล เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ทำให้คุณนั้นอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ดังนั้นในอนาคตอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้ ด้านโชคลาภ ดวงดี หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคแก่ท่าน ด้านสุขภาพนั้น คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า จะต้องดูแลตนเองให้เป็นพิเศษ เติมไฟให้กับตนเองบ้าง ดวงความรักอาจจะต้องห่างเหิน สำหรับใครบางคู่ อาชีพที่ทำด้วยกัน จะทำให้คุณนั้นทะเลาะเบาะแว้ง ดังนั้นเพิ่มระยะห่างให้กันบ้าง อันดับสาม ชาวราศีธนู ดวงการงาน การเดินทางของคุณนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อไปติดต่อประสานงาน หรือเดินทางเพื่อทำธุรกิจต่างๆ สิ่งต่างๆจะสำเร็จไปได้ด้วยดี และคุณจะต้องพูดจารักษาคำพูดด้วย ดวงการเงิน มีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน รายรับรายจ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีเหตุที่จะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วลุ้นรางวัลใหญ่ มีโชคลาภใหญ่จากการซื้อสลากกินแบ่ง ให้เลือกซื้อไว้สักใบ ดวงดีมีโอกาสพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นรวย ด้านสุขภาพ ระวังฟกช้ำดำเขียว ซึ่งเกี่ยวข้องกับขาหรือแขนได้ ดวงความรัก คนโสดมีโอกาสได้เดินทางพบกับคนรักที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คนในครอบครัวจะคอยช่วยเหลือ และทำให้รักใคร่กลมเกลียวกันดีไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ